เอาภาพความตะมุตะมิของทุกคนมาฝากนะคะทุกคน <laughs> ท่าทางจะไม่ตะมุตะมิละ <laughs> ท่าทางจะไม่ตะมุตะมิแล้วล่ะ เพราะคนพี่ฟัดขนาดนี้ไม่ตะมุตะมิละ นั่งเป็นหมีขาวอยู่เนี่ย ไปไหนละลูกไปไหน ไม่ต้องมาหายายจ๋าลูกไป เนี่ยเขาจะมาหาแต่ยายเนี่ย ไม่ได้ละ ไปตรงนู้นอันตราย แมวตัวผู้กับเด็กนะเราไว้ใจไม่ได้นะคะ เราไว้ใจไม่ได้เลยยิ่งโดยเฉพาะแสนล้านเนี่ยเขามีประวัติเพราะฉะนั้นยิ่งไว้ใจไม่ได้ แต่ดีไม่เอาไปห่างๆน้องก่อน น้องก็จะวิ่งเข้าหาแต่ตัวผู้ เอาหมอนแมวมากั้นก่อน ยายก็เนาะต้องขอโทษนะเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ถ่ายคลิปเอาไอ้นู่นไอ้นี่ภาพอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคนะทุกคน ก็คือจะต้องกั้นหน่อยหนึ่ง อ่ะขวางน้องไว้ไม่ให้ไปลูก ทำงานให้ยายหน่อย บอกน้องไม่งั้นพี่กัดบอกสิ เป็นสตาฟไว้เลยนั่งทับหัวน้องไปเลยสตาฟไว้เลย อืม บอกน้องลูกไม่ไปนะไม่ไปอันตรายนะเชื่อพี่บอกน้องอย่างนี้นะคะ อืม อ่าบุญรักษารู้จักเล่นกับน้องบ้างนะลูก ตาจ๋าจะได้ชื่นใจนะลูกนะเนี่ยเหมือนคนเนี้ยคนเนี้ย เดี๋ยวรักเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวฟัดเดี๋ยวรักอยู่อย่างเงี้ย ฟัดไม่ได้เกรงกลัวเลย เดี๋ยวคนนี้นั่งมอง ยายยายก็ทำอะไรกันเนี่ย หนูก็ไม่เข้าใจเลยนะยายนี่คนที่หนึ่งนะคะ คนที่หนึ่ง นี่คนที่สี่ไม่ต้องเลยเออบอกน้องว่าไม่ต้องเลยพี่เฝ้าประตูให้ยายจ๋าอยู่นะ ยังจะดื้ออีกนะ เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมีขาวมันฟัดน้องดู ขึ้นไปฟัดถึงบน ฟาร์มร้ายเนี่ยดูเขานั่งมองพี่เขามองเอียงซ้ายเอียงขวา เขาน่ารักนะคนที่หนึ่งเนี่ย เขาน่ารักทุกคนแหละ ถ้ายายจ๋ามีบ้านกว้างๆ ยายจ๋าก็อยากจะเก็บเอาไว้ทั้งหมด ไม่มีใครอยากจะให้หลานไปอยู่ที่อื่นหรอกนะ แต่ด้วยความจำเป็นหลายๆอย่าง ไหนจะปัจจัยในการบริหารจัดการอีกเนาะ เนี่ย เดี๋ยวแว่วๆมาก็จะเป็นค่าวัคซีนเด็กๆอีกแล้ว จะเอาตรงไหนยังไม่รู้ ใครไม่เป็นยายจ๋าไม่รู้หรอกเนาะ ก็จะแบบเหมือนเอาใจตัวเองเข้ามา แล้วก็แค่นี้เลี้ยงไม่ได้หรอ แค่นี้ทำไมอย่างนี้หรอ แต่ทุกคนไม่เข้าใจสิ่งที่ยายจ๋าเป็นหรอก ไอ้คำว่าแค่นี้ของทุกคนน่ะ มันคือเยอะสำหรับยายมาก ทุกวันนี้กว่าห้าสิบตัว แมวจรอีกสามสิบกว่าตัว ยายจ๋าก็แทบกระอักเลือดแล้ว และไหนวันนี้อีกนะคะ ที่จะต้องพาขุนทองไปหาหมอนะคะ พาขุนทองไปหาหมอ แล้วก็ใบเตยยังแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะคะ ใบเตยอยู่โรงพยาบาลเกือบยี่สิบวันนะทุกคน จุกอก โอ้ยดูฟัดน้องจนน้องร้องละ จนน้องร้องละ ร้ายค่ะ ฟัดน้องจนน้องร้องไม่เอาแล้วอะ่ะ ยายจ๋าก็หูตึงเนาะ หลานร้องก็ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆก็จะเขาเรียกว่าจะจัดการในเรื่องของพาใบเตยไปหาหมอ เอ้ยไม่ใช่สิ พาขุนทองไปหาหมอ แล้วก็ไปเยี่ยมใบเตยด้วย พร้อมทั้งเอาข้าวปลาอาหารไปให้ลูกอีกด้วยนะคะ ใบเตยยังคงมีน้ำในช่องอกนะคะ แล้วก็น้ำลดลงแล้วนะคะ ทุกคน คุณหมอได้โทรมาคุยแล้วว่าน้ำในช่องอกลดลงแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ให้เป็นกิน เอ่อ ไม่ได้ให้ยากินนะคะ เป็น เป็นยาฉีด แต่วันนี้ได้ปรับเป็นยากินแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะได้กลับบ้าน แต่ว่ายังไม่กำหนดว่าจะกลับเมื่อไหร่ เพราะรอคุณหมอ รอ รอคุณหมอโรคหัวใจในวันอาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะ follow up ในเรื่องของหัวใจอีกทีนึง แล้วก็ echo หัวใจอีกทีนึง โดยการฟังเสียงหัวใจนะคะ แล้วก็ดูอัตราการเต้นของหัวใจ การสูบฉีดเลือด ว่ามีการเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจนะคะ ส่วนในโรคของ เอส แอล อี ช่องปากก็ทุเลาลงแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะได้กลับบ้านนะคะ ค่าใช้จ่ายคงคงคงยังไม่รู้จะพูดยังไงนะคะทุกคนเพราะว่า ค่าใช้จ่ายของใบเตยเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ บางคนนะคะก็แบบเห็นแม่เอาลูกไปหาหมอไปหาหมอทำไมไปนู่นไปนี่ทำไม ถ้าไม่เป็นเราไม่เป็นไม่ไม่เป็นแม่เอ๋เองเนี่ยก็ทุกคนก็จะไม่ทราบว่า ลักษณะของอาการของลูกอ่ะเป็นยังไงนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากให้ลูกทรมานหายใจไม่ออกแล้วหอบหอบตัวโยนอย่างนี้หรือว่ากินข้าวไม่ได้อย่างนี้ ไม่ไม่มีใครที่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้นะคะแล้วก็ปล่อยให้ลูกไปตามยถากรรมนะคะ อะไรจะเกิดขึ้น มันคือมันต้องพาลูกไปหาหมออะถ้าอะไรจะเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้สนใจลูกแล้วไม่ได้พาลูกไปพบหมอไปหาหมออันนั้นแหละค่ะเราจะรู้สึกผิดและเสียใจมาก ถ้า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 เป็นแม่เอ๋นะก็ก็จะคิดแบบนั้นแต่ถ้าเป็นคนอื่นเราก็เคารพในการตัดสินใจของกันและกันดีกว่าอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าถามเราเนี่ย เราไม่อาจจะปล่อยลูกทิ้งเอาไว้ได้ แล้วก็มองดูลูกทรมานแล้วก็ไปจากเรามันมันมันคงไม่ใช่นะคะมันคงไม่ใช่ ก็ได้ให้เห็นกันนะคะคนนี้ก็ยังไม่ไปไหนหรอกนั่งแต่ใกล้ๆยายเนี่ยไม่เข้าไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าได้ปล่อยออกมาก็ขออยู่ใกล้ยายเนี่ย ไปเล่นกับเขาลูกปะ ไม่เล่นกับน้องอะลูกหืมบุรักษา ดูสินั่นน่ะ มันเลื้อยเป็นงูมันละลายเป็นน้ำเนี่ยมันอยู่กับน้องได้ตลอดทุกช่วงท่าเนี่ยมันมีความสุขเนี่ย ไปเล่นกับเขาไปลูกปะเชื่อยายจ๋าปะ หนูจะต้องมีเพื่อนบ้างไม่ใช่มีแค่ยายจ๋า ผลักให้เขาไปเล่นกับน้องบ้าง เขาก็ไม่เอาใครเอาแต่ยายจ๋าเนี่ยเดี๋ยวก็เถิบมาหายายจ๋าอีก พยายามให้เขามีเพื่อนพยายามให้เขาออกกำลังกายเขาก็จะเล่นกับเวทมนต์อย่างเดียวนะคะกับคนอื่นเขาก็ไม่ไม่เล่นด้วยไม่อะไรด้วยแล้วอยากให้เขาอยากให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับน้องๆบ้างนะคะ แล้วก็ถอยหนีอ่าอ่าเล่นน่ะเล่นกับน้องอย่าตีน้องสิคะคนดี วิ่งจุดตัดจุดตัดอยู่อย่างเงี้ยเวทมนต์ วันนี้ไปกับยายจ๋าไหมไปโรงพยาบาลอ่ะไปไหม โอ้ยหงายท้องหงายไส้ ลูกเอ้ยลูก หงายท้องหงายไส้ จะไปไหนล่ะลูก เดี๋ยวสิ้นเดือนคนนี้ก็จะต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ไปเลเซอร์แล้วก็อาจจะต้องกายภาพเพราะน่าจะทำได้แล้วนะคะ เพื่อเพิ่มแรงเหวี่ยงของของ ของแขนข้างนี้นะคะ ข้อต่อของแขนข้างนี้เพิ่มแรงเหวี่ยงให้เขามีกำลังมากขึ้นนะคะ เวลาถ่ายท้องหรือทำอะไรเนี่ยน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายท้องเนี่ย ถ้าเกิดว่ายายไม่อยู่เนี่ย ก็ล้มคว่ำขมำหงาย บางครั้งก็เปิดอึเปิดอะไรก็ต้องพากันไปอาบน้ำนะคะ เช็ดตัวไม่ไหวค่ะทุกคน เพราะว่าเหม็นอึเนาะ ก็ต้องอาบน้ำกันอีกรอบนึงแบบนี้ แต่ถ้ายายอยู่ก็พอที่จะพยุงตัวแล้วก็อึได้ แต่ถ้ายายไม่อยู่นี่คือแบบพยุงตัวไม่ได้เวลาอึ เพราะต้องต้องมีแรงแรงเบ่งนะทุกคนนะ อืม โจโฉไปไหนครับ โจโฉขาใหญ่นั่นแหละค่ะ ก็เรียกโจโฉ อืม อืม คนข้างบนเนี่ย ฮ่องเต้ ยายจ๋าจำได้หมดนะคะ จำได้หมด ไปเล่นกับน้องไปลูกปะ บุญรักษา ยายจ๋ารักบุญรักษามากเลยนะ ไปเล่นกับน้องปะ น้องมีเพื่อนบ้างลูก อ่ะ เล่นกับโจโฉก็ได้ อืม โจโฉตัวเท่ากันอ่ะ น้องจะตัวเท่าอยู่แล้ว อืม อ่ะ อ่ะ ไปเล่นกัน ไปเล่นกัน จะกระเถิบมาหาแต่ยายจ๋านั่นน่ะ อยากให้มีเพื่อนเล่น น่ะ ฟัดจนน้องร้องอีกแล้ว อื้อหือ ทุกคน เนี่ย ฟัดจนน้องร้องแล้ว ยายจ๋าก็หูไม่ดีนะ จนน้องร้องเสียงดังเนี่ย ยายจ๋าถึงได้ยินนะ หูเราก็ไม่ดี ไปติดต่ออะไรก็ต้องมีกระดาษเขียนเข้าไว้ว่าให้เขาพูดกับเราเสียงดังๆ เราไม่อาจที่จะได้ยินภายใต้หน้ากาก ภายใต้แมสได้ ถ้าจะกรุณาเปิดแมสจะดีมาก เพราะเราจะอ่านปากจากคำพูด เราจะเขียนใส่กระดาษแล้วก็ติดต่อบอกเขาอย่างนี้ในทุกๆครั้ง เพราะหูเราไม่ดีจริงๆ เราจะต้องอาศัยในการอ่านปาก ภายใต้แมสในหน้ากากเนี่ย เรา เราเดาคำพูดเขาไม่ได้ ก็ ก็ยังไม่เป็นผู้พิการนะทุกคน เพราะว่ายายจ๋ายัง ยังได้ยินอีกข้างหนึ่ง ก็ยังไม่เป็นผู้พิการ ถ้าเป็นผู้พิการจริงๆ หูมันจะดับแล้วไม่ได้ยินเลย เราก็จะได้เบี้ยคนพิการเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ได้พิการไง มันก็ก้ำกึ่งอะแหละ หูไม่ดีช่างมันเถอะ จะได้ไม่ได้ยินคนนินทา <laughs> ใครเขานินทาเรา เราจะไม่ได้ยินเนาะ เนี่ยแหละคือข้อดีของความพิการของเรา เราต้องมองในแง่ดี บวก เขาเรียกว่าคิดบวกไว้ก่อนนะทุกคน ยายจ๋าก็พูดไปเรื่อย ทุกคนรู้ไหมเนี่ย พูดไปพูดมามันสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ย สิบเอ็ดนาที สิบสองนาทีละ เนี่ย มันก็เลยรู้สึกแบบ เออ เราพูดไปเรื่อยเนาะ มีเวลาก็พูดไปเรื่อย ทำคลิปไปเรื่อย ให้ทุกคนได้เห็นกัน อ่ะ อีกสักหน่อยนะ อีกสักหน่อย อ่ะ ให้เห็นภาพเด็กๆอีกสักหน่อยนึง ก็ยังคงจ้องมองอยู่นะคะ แต่ร้านยังคงจ้องมองเด็กๆอยู่ ก็ห้ามเขาอะค่ะ ห้ามเขาให้เขาเข้าไม่เข้ามา มันจะมีเส้นระหว่างเขากับเด็กๆ ผ้าก็จะไม่เหมือนดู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 เห็นไหมฟัดจนน้องร้องอะนี่ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้ ฟัดจนร้องอะ น่ะเห็นไหม น้องก็ช่างร้องนะนิดหน่อยก็ร้อง เจ็บเหรอโอ้ใจจ๋าโอโอลูกใจจ๋าโอโอนะอ๋อห้องเต้เจ็บเหรออ๋อ สำออยเนาะห้องเต้เนาะลูกเนาะ อ่าไปอีกคนละ ฟัดทุกคน ฟัดทุกคน อืม เดี๋ยวก็ครบฉีดยาอีกแล้วเนี่ยฉีดวัคซีนเข็มสามเข็มสามคราวนี้คงจะต้องฉีดลิวคีเมียด้วยนะคะฉีดลิวคีเมียด้วยฉีดวัคซีนลิวคีเมียนะทุกคน เนี่ยน่ะน่ะดูสิ ฟัดน้องจนน้องร้องทุกคนน่ะ เนี่ยไม่เคยทำอะไรกับน้องดีๆเลยเนี่ย ผิดไหมเนี่ยฟัดน้องเนี่ยไอหมาดูมองมองหาคนจะไปเที่ยวต่อเดี๋ยวจะกระโดดไปเที่ยวต่อ เนี่ยกำแพงกำเพิงยายจ๋านะไม่อายหรอกให้ดูรอยฉี่ทั้งนั้นทุกคน ขึ้นไปฉี่กัน เพื่อที่ตัวเองเนี่ยเห็นรอยใช่ไหมทุกคน ไม่อายเพราะว่ายายจ๋าเช็ดแล้วมันก็ไม่ออกมันได้แค่นั้น แล้วบางทีเนี่ยฉี่ไว้เราก็ไม่อยู่ไม่อยู่บ้านแล้วฉี่มันก็แบบเนาะมันก็จับตัวกันอะเนี่ย ทุกคนคิดเอาแล้วกันมันก็จับตัวกัน ให้เห็นกันอย่างนี้แหละ ไม่รู้จะอายทำไมความเป็นจริงมันยังไงก็ให้เห็นกันอย่างนั้น บ้านช่องห้องหอ ตายไปมันก็ไม่ใช่ของเราแล้ว แต่ยังไม่ตายก็ไม่รู้ตายยังไม่ตายก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกันเป็นของธนาคาร เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้อีกว่าอะไรมันจะเป็นยังไงนะทุกคน พี่เขาฟัดนะก็ยังเข้าไปหาเขา น่ะ เดี๋ยวมาฟัดมาฟัดเขาอีก อย่าเพิ่งเข้าไปลูก น่ารักเนาะ สิบห้านาทีละเดี๋ยวคงต้องจบคลิป เพราะว่าถ้าคลิปยาวๆเนี่ยบอกตรงๆว่าเกรงใจทุกคนมากๆนะคะเกรงใจทุกคนเวลาใครดูคลิปยาวๆเราจะรู้สึกแบบเหมือนทุกคนเสียเวลา กับเราอย่างเงี้ยหรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะคะแต่เด็กๆก็น่ารัก อยากให้เห็นความน่ารักของเขาเหมือนที่ยายจ๋าเห็นพอได้ว่างก็จะได้เห็นความน่ารักของหลานๆนะคะพอได้ว่างก็จะพากันมาให้เห็นความน่ารักต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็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 อยากให้เห็นความน่ารักทั้งหลายเหล่านี้นะคะเก็บเกี่ยวความน่ารักของเขาไว้นะคะ อืมอืมจะมาเล่นหางไง มีหางอยู่จะมาเล่นหาง ก็หนูก็เล่นไปสิลูกไม่ต้องดึงยายจ๋ามาไปไปเล่นกับเขาไปเดี๋ยวยายจ๋าจะจบคลิปแล้วเพราะว่าเลยมาหลายนาทีเกรงใจ ทุกทุกคนเกรงใจมากแล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวพา ขุนทองไปหาหมอแล้วก็ไปเยี่ยมใบเตย ยายจ๋าอยากบอกว่า ความเมตตาของยายจ๋าเนี่ยเงียบมากเลยนะทุกคน ซึ่งยายจ๋าก็เข้าใจถึงเศรษฐกิจทุกอย่างดีนะคะคือตอนนี้ทุกอย่างการเมืองมันร้อนระอุเนาะ เศรษฐกิจบ้านเมืองเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ทำได้แค่เพียงช่วยเหลือตัวเองเท่านั้น เข้าใจเข้าใจและเข้าใจที่สุด เหนื่อยเหลือเกินค่ะทุกคนพูดไปก็ดราม่าเดี๋ยวจะกลายเป็นนางเอกทีวี พูดไปร้องไห้ไปเซ็งตัวเองจบที่คลิปนี้แล้วกันค่ะเพราะว่าเวทมนต์วิ่งไปแล้วนะคะวิ่งไปหาเรื่องคนอื่นต่อนะคะด้วยนิสัยของเขาจบที่คลิปนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ